เออ เอาเลยเอาเลย เอาวันนี้วันนี้วันนี้ อ่า สวัสดีพี่น้องเราทุกคน
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวหน่อยว่า ก่อนผมชื่ออำพรคำสุข
อ่า
เอ่อครับ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็ได้กลับไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นธนรักษ์ทองสุขนะครับ
อ่า
เอ่อ
อ่า
เนื่องจากว่า ผมกับพี่ พี่ตี
อ่า
พี่ธนพัฒน์พี่พี่ดีกว่าเนาะ
ครับ โอเค
เออได้หล่อขึ้น
โอ้ย
ก็ก็รู้จักสนิทกันพอสมควรแหละ
เลย อ่าอ่า
นะครับ เอ่อเนื่องจากว่า เราทำงานเอ่อ ที่เนี่ยเดินสายแจ้งความกับตำรวจ เยอะมาก งานเพื่อส่วนรวมครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เรายังขาดอุปกรณ์ที่จะไปสู้รบตบมือกับเจ้าหน้าที่เนี่ย อุปกรณ์ของเราก็คือนั่นคือ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ของเราที่จะประกอบขึ้นด้วยก็ มีโน้ตบุ๊ก เครื่องปริ้นเครื่องถ่ายเอกสาร เพราะฉะนั้น เราก็เลยมาขอความร่วมมือจาก นักรบสมาชิกของเรา เอฟ ซี ของเรานี่แหละครับที่มีทุนทรัพย์ช่วยกันสละคนละเล็กละน้อย นะครับ เพื่อจะได้เอาไปซื้อ อย่างชุดเนี้ยที่ผมพูดพูดเนี่ย มาชุดหนึ่งเพื่อให้คุณพี่เขาได้ทำงานได้สะดวกขึ้น ครับเอ่อเครื่องโน้ตบุ๊กเราจะได้เอาไว้ไลฟ์ลงแท็ก ทำงานเพราะว่าเป็นหลักฐานในการทำงานของของเรานะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือจากจาก เอฟ ซี ของเรานี่แหละ
เพราะว่าแต่ละชิ้นที่เราทำต้องไปจ้างเขา
อ่าครับครับบางครั้งมันมันเหนื่อยมากเวลาไปหน้างานเนี่ยเวลาจะถ่ายเอกสารเนี่ย
ไปทางคนนะ
เรา เรายุ่งยากมากครับ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้ ไม่ ไม่ของใครอ๋อของน้องป้อมเหรอ
อ๋อ
ของน้องป้อม
เอาเอาไว้ด้านหลังตัวหนึ่งก็ได้
เออเอาไว้ ก็จบยัง ต่อได้อีก
อ้าว สะดุดแล้วสะดุดแล้ว
<laughs>
ครับ
เออ
ก็ขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี ของเราเนี่ยครับเอ่อเราจะทำงานกันในในภายในเดือนนี้เดือนมกราเนี่ยแหละครับผมว่าน่าจะให้มันจบภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี่แหละครับ
อืม อ่า
เอ่อเอ่อผม ในในชื่อธนลักษณ์ก็ได้ได้ ได้โทรประสานงานกับเพื่อนสมาชิกเราแล้วเอ่อถ้าท่านใดอยู่ทางชลบุรีระยองจันทร์ตราดนู่นก็ให้ โทรประสานงานให้ป๋าเป่งทองได้ครับเพราะเราประสานงานกันไว้แล้วเราจะทำงานกันตรงนี้ นะครับ ส่วนทางปราจีนบุรี ผมก็ประสานงานนางพี่ธนพลนะครับ ธนพลคนโก้ครับก็ให้ติดต่อประสานงานทางนู้นได้เลยนะครับ ส่วนเลขบัญชีเราเราจะยังไม่บอกนะครับว่าว่าให้โอนมาหมายเลขใดเราจะให้เพื่อนสมาชิกเราติดต่อกลับมาหาเราก่อนเราถึงจะให้หมายเลขบัญชีไปนะครับเอ่อ จะติดต่อใครก็ได้นะครับถ้าท่านรู้จักใครนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมประนอม เป็นพี่ตี เป็นพี่สมุทรพี่เทระ ครับซึ่งผมธนรักษ์ซึ่งสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราจะทำงานตรงนี้ให้เสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเราจะไม่อยากให้ว่ามันเนิ่นนานออกไป นะครับเอ่อไม่ว่ากันแล้วครับใครมีน้อยก็ก็ให้น้อยก็ก็ว่ากันมานะครับ อขอความอนุเคราะห์จากเพื่อนสมาชิก นักรบของเรา เอส ซี ของเราที่มีพอจะมีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยมาเสริมด้านด้านอาวุธของเราเปรียบเสมือนอาวุธของเรานะครับเอ่อเอ่อ
จะได้คุ้มค่าใช้จ่าย
เครื่องปริ้น เอ่อครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินเดือนทำงานด้วยใจจริงๆนะครับทำงานเพื่อเอ่อ
ส่วนรวมเพื่อสังคม
เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเอ่อไม่ว่าจะประชาชนเดือดร้อนเข้ามาเราก็ทำงานเอ่อตรงนี้เราตลอดอยู่แล้วเพื่อนักรบด่านเถื่อนของเรา รวมถึง ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนที่ เป็นประธานอยู่ณขณะนี้และ ที่ปรึกษาคือป๋าธรรมรัตน์นาสาชาติและประธานคลังเสบียงของเรานะครับเราจะไม่ไปรบกวนกับเงินคลังเสบียงอีกส่วนนั้นเราจะไม่ไปยุ่งด้วยนะครับเราจะเอาเฉพาะท่านสมาชิกของเราเนี่ยนะครับเรื่องนี้ผมผมได้ปรึกษากันมานานแล้วนะครับก็ไม่มีโอกาสสักทีก็ถือโอกาสนี้จังหวะเหมาะ นะครับที่จะได้ ไลฟ์สดบอก พี่น้องของเรานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับ กับพี่น้องของเราขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
หรือว่าเอฟ
เอ้า
ซี หรือสมาชิกท่านใด
จบแล้ว
ป้าต่อเลย
ที่ เอฟ ซี หรือสมาชิกท่านใดที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราต้องการ
อ่า
นะครับ
สามารถ จำหน่ายให้เราได้ในราคาพิเศษ
นะครับ
ก็จะเป็นการดียิ่งครับ
ครับ
อืม
ครับ
อ่ะโอเคเนาะ
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องเราทุกคนที่เอ่อเข้าใจในปัญหาส่วนหนึ่งผมเองไม่ได้คิดเองแล้วก็มีคุณอำพรหรือเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นธนรักษ์
ครับ
เป็นแล้วก็คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เราหลายคน
ครับ
ทั้งกลุ่มชลบุรีระยอง
ครับ
พี่ศรีชัยนะครับ เอ่อทางพี่เป่งทองหรืออะไรเงี้ยนะครับก็คือเข้าใจในปัญหาว่า ในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเราต้องมีเครื่องปรินเตอร์
ครับ
ถ้าเราไปจ้างเขาเราถ่ายทอดสดไปแล้วเราต้องไปปริ้นออกจากโทรศัพท์
อืม
ถ้าบางร้านนะครับเป็นรูปถ่ายถ้าเป็นภาพสีเนี่ยบางร้านเขาคิดสิบห้าบาท
อืม
เพราะฉะนั้นสำนวนหนึ่งก็จะใช้เงินประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท
ครับ
แล้วแต่ภาพที่เราจะเอามาใส่ในสำนวนนี้กี่ภาพ
อืม
ส่วน เครื่องปริ้นหรือเครื่อง มือเนี่ยมันต้องประกอบด้วยอย่างที่คุณธนรักษ์พูดนะครับ
ครับครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้าใจในปัญหา
ครับ
เพราะส่วนหนึ่ง การต่อสู้ของพวกเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราขาดอุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกพวกนี้ เราทำเอกสารเสร็จฝ่ายกฎหมายส่งมาเป็นไฟล์ พอส่งมาเป็นไฟล์เสร็จปุ๊บผมก็ต้องเป็นภาระว่าผมต้องหาเงินไปปริ้นออก
ครับ ครับ
อย่างกรณีที่ปากเกร็ดนี้ก็ส่งเรื่องให้กับทาง น้องเอแล้วก็พี่สมุทรเป็นคนไปปริ้นวันนั้นเสียเงินไปกี่บาท
ก็ต้องวิ่งวุ่นกันอยู่เหมือนกัน
เอ่อวันวันไหนครับป๋า วัน
ไฟล์เอกสาร
อ่า
เอกสารใช่ไหมอ๋อวันนั้นผมโดนประมาณ เกือบสองร้อยป๋า
อ่าเกือบสองร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง
แต่ถ้าเรามีของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เราจะไม่ต้องไปเสียเงินตรงนั้น
อืม ครับ
และการทำงานเราก็จะง่ายขึ้น
อ่า
นะครับ
ก็ในประเด็นที่ปากเกร็ดวันนี้นะครับเราผมเองก็ได้รับการประสานงานจากคุณสมุทรและก็คุณธีระแล้วก็คุณธนลักษณ์แล้วก็น้องเอนะครับว่า ผู้กำกับสั่งให้ออกรับเลขคดีเพียงเลขเดียว ส่วนรู้สึกว่าเรื่องรถที่ไม่ติดป้ายภาษีเนี่ยท่านไม่ออกให้ ไอ้ส่วนที่ไม่ออกให้เพราะว่าจริงๆนะบริษัทเขาต่อมาให้แล้ว แต่ ฝ่ายธุรการที่ดูแลเรื่องรถยนต์ ไม่ใส่ใจหรือว่าไม่อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่นำมาติด แต่ความผิดมันสำเร็จแล้วเมื่อประชาชนมาถ่ายภาพได้นะครับส่วนท่านนำมาติดที่หลังแล้วจะบอกว่าผลผิดไอ้นั้นก็ไปว่ากันในชั้นต่อๆไป นะครับ ที่ผ่านมาทำไมทำไมเขาต่อมาให้แล้วทำไมท่านไม่เอามาติด นะครับท่านต้องเอ่อผู้บังคับบัญชา ต้องให้ความใกล้ชิดไหมกับเรื่องปัญหาเหล่านี้ที่ประชาชนเขาร้องเรียนอยู่คือ รถไม่ชำระภาษี จริงๆบริษัทเขาชำระให้แล้ว แล้วถามว่าขี้เกียจอะไรกันนักหนาถึงไม่ใส่ใจเรื่องที่จะเอารถเอาป้ายภาษีมาติดแล้วค่อยวิ่งไปทำงานหรือไปปฏิบัติหน้าที่ หลีกเลี่ยงการ หลีกเลี่ยงการร้องเรียนจากประชาชนดิ นะครับคุณขับรถที่ไม่ต่อภาษี ไปไล่จับรถที่เขาไม่ชำระภาษี ฐานความผิดมันอันเดียวกัน นะครับ ส่วนพนักงานสอบสวน ก็เป็นทางเลือกของท่านนะ เออที่ปากเกร็ดนี่ผมบอกเลยว่าเป็นทางเลือกของท่านถ้าท่านไม่รับ รับการแจ้งความเสร็จแล้วท่านไม่ตัด ลงในสำนวนเลยไม่ตัดเข้าสู่สารบบของโรงพัก เลขคดีท่านไม่ออก ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นทางเลือกของตำรวจแต่ถามว่ามันจะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นะครับเราก็คือผมเนี่ยผมเดินตามช่องของกฎหมาย นะครับตอนนี้ผู้กำกับ ติดต่อได้แต่ท่านบอกว่าประชุมอยู่ แล้วอาจจะเข้ามาช่วงบ่ายเรื่องนี้ ไม่แน่ผมผมไม่รอ นะครับเพราะว่าทุกคนต้องไปทำมาหากิน ผมไม่รอท่านแต่ฟังเสียงท่านพูดโทรศัพท์กับผมแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เอ่อ คือยังไงอ่ะคือถ้าถ้าท่านไม่สั่งไม่สั่งให้พนักงานสอบสวน กักเลขคดีเอาไว้เนี่ยมันตัดได้เลย มันเป็นคดีง่ายๆนะครับมันต้องลงสู่สารระบบทันที แต่ถ้าไม่รับโดยทันทีอย่างเงี้ย ถามว่า ถ้า ร้อยตำรวจโทที่เป็นเจ้าของสำนวนที่รับเรื่องจากน้องเอ เสร็จแล้วท่านไม่ตัดเลขคดีให้เขา อันดับแรกถูกกักยามสามวันอันนี้พูดแบบภาษา สวยๆก็คือว่าถ้าเป็นตำรวจใช้คำว่ากักยามแต่ถ้าเป็นประชาชนนี่ก็คือถ้าถูกลงโทษก็คือติดคุกก่อนและสามวัน นะครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ ที่ให้น้องเอไปถ่ายรูปกับสมุดเล่มเหลืองให้น้องเอไปถ่ายรูปกับรถแท็กซี่คันที่ถูกล็อกล้อ
ถ่าย
ผมไม่รู้หรอกว่าข้อความที่ท่านจะไปแคปชั่นที่จะไปเขียน เพื่อที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการเนี่ย จะเขียนว่ายังไงอ่ะ คือคำพูดคำจาเนี่ยตอนนี้มันมันมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันแล้ว นะครับ ว่ากันไปครับ ถ้าพวกท่านคิดว่าการที่อยู่ในตำแหน่งและท่านทำอย่างนี้ท่านบอกว่าทำถูกต้องและคอยที่จะช่วยเหลือกัน ก็ว่ากันไปนะครับผมเองก็จะยืนหยัดพาน้องๆ ต่อสู้ แต่อย่างที่คุณธนรักษ์บอกกันแหละครับว่า ถ้าจะปริ้นสำนวนทีมันใช้เงินประมาณสองร้อยกว่าบาทถึงสามร้อย
บางทีมากกว่านั้นบางทีมาก
นะครับเพราะฉะนั้นเองก็ทางคุณธนรักษ์ก็มีโครงการนี้ขึ้นมาก็ คือเห็นใจหนึ่ง การที่เราวิ่งแต่ละจังหวัด เออตอนนี้บอกได้เลยว่าบางทีถ้าเกิดว่ารถของผมเองนี่ก็เราทำงานตรงนี้จนกระทั่งว่าหนึ่งถึงมีเวลาทำงาน อย่างทุกคนนี่ขับแท็กซี่หมดนะครับมีเวลาวิ่งเต็มร้อย แต่พอคอยบ่ายลงมา ถามผมถามสมาชิกเขาทุกคนเนี่ย จะเหลือตังค์เข้าบ้านแค่ร้อยกว่าบาท ป้อมประนอมเหลือร้อยแปดสิบ <laughs> วิ่งทั้งวันตั้งแต่ตีห้า เอออันนี้แหละคือชีวิต การที่รัฐบาลเองไปทำให้ เอ่อรัฐมนตรีคนหนึ่ง ไปบอกว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระจอก สุดท้ายคำว่ากระจอกนี่มันทำให้คนทั้งแผ่นดินตื่นเต้นไปหมด ผู้โดยสารก็กลัวคนขับรถแท็กซี่ แท็กซี่ก็กลัวผู้โดยสารว่ามึงจะเอาโรคขึ้นมารถกูหรือเปล่า บางคนอนามัยจัดถือสเปรย์ ที่เป็นทินเนอร์มาพ่นเบาะรถเขากลัวเชื้อโรคจะติดอยู่ในเบาะ
เหนียวหมด
ถามว่าเบาะรถอ่ะมันเป็นเบาะหนัง ถ้าเอาทินเนอร์ไปพ่นปุ๊บเบาะด่าง พูดอะไรก็ไม่ได้ นะ เพราะมันเป็นนโยบายไง ไปที่ไหนก็ต้องพกสเปรย์ไปที่ไหนก็ต้องมีเจล เนี่ยทีละไทยน้อยไปขึ้นโรงพักไหนก็เอาเจลล้างเจลอะไรนะแอลกอฮอล์ล้างมือ เส้นวาสนาทีละมันหายไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้แหละคือแอลกอฮอล์แดกเส้นวัฒนาหมดแล้ว <laughs> ไปที่ไหนมันก็จะเจออย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงรัฐบาลนะครับว่า บางเรื่องน่ะอย่างมหาชัยอย่างสมุทรสาครอย่างนี้ ถ้าบอกว่าใครไปไปมหาชัยอาจจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แสดงว่า มหาชัยทั้งเมืองเนี่ย ถ้าไปพูดลักษณะนั้นคนมหาชัยตายหาหมด คนที่มหาชัยเขายังอยู่ดีสบายแต่มันจะติดแค่บางคนเท่านั้น มันไม่ใช่ทุกคน กลายเป็นว่าไปประกาศอย่างนั้นปุ๊บจังหวัดสมุทรสาครอันตรายจนคนทั่วประเทศไม่กล้าไปไปสมุทรสาคร นะครับ <coughs> ก็มีบางเพจที่อยู่สมุทรสาคร ก็คอยจะ เอาเอาง่ายว่า คอมเมนต์เข้ามาหาเรานี่ก็จะออกแนวแบบเอ่อใช้วาจาที่ไม่ค่อยสุภาพ แต่ผมเตือนพี่น้องเราทุกคนนะอย่าไปคอมเมนต์อย่าไปตอบโต้เขา เออเต็มที่ก็แคปแคปเอาไว้ เดี๋ยวมีเวลาค่อยว่ากันไอ้พวกที่ไอ้ห้าวอยู่ใน ช่องหน้าบ้านของคนอื่นเขาอะนะครับ รับรองไม่มีการละเว้นแน่นอนนะครับตอนนี้ให้เขาเก่งก็ของเขาไปก่อน นะครับเราไม่มีเวลาที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับคนประเภทนี้ไอ้คนที่มันขาดความอบอุ่นทางครอบครัว อาจจะแบบเมียทิ้งไม่มีอะไรจะทำ นั่งคอยคอมเมนต์เขาตีหนึ่งตีสองก็นั่งดูอยู่นั่นแหละคอยคอมเมนต์เขา นะครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าตำรวจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพวกเรา ไม่เคยขี้เหนียวคำชมนะแต่ถ้าทำคืออย่างนี้ การไม่รับเลขคดีเนี่ยอำนาจการสอบสวนเนี่ยมันอยู่ที่พนักงานสอบสวนที่รับสำนวน แต่นี่พอพวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อนเขามาแจ้งความทีไร หลายๆครั้งพอรับ เอกสารที่ฝ่ายกฎหมายเราทำมา ผมส่งให้สมาชิกมาแจ้งความแทนผม กลายเป็นว่าพอรับเอกสารปุ๊บ จากชั้นล่าง ถ้าห้องผู้กำกับอยู่บนชั้นสี่ ตำรวจก็วิ่งขึ้นยันชั้นสี่ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะว่ามันความเกรงอกเกรงใจกันไง แต่พอถึงที่สุดใครใครจะถูกลงโทษ ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ที่สี่หนึ่งเก้าวิธีการสอบสวนว่าต้องทำยังไง ถ้าไม่เป็นไปตามนั้นคนที่ถูกลงโทษคือคนแรกก็คือพนักงานสอบสวนที่เข้าเวร ทำเป็นยึกยึกยักยัก ไม่มีปัญหาสำหรับผมผมบอกแล้วไงว่า เราเดินไปตามช่องอย่าเล่นนอกกติกา แต่ถ้าเล่นแบบว่าเออมีไอ้พวกขี้ยงขี้ยามาหมาหมู่ข้างข้างนอกนี้อันนั้นเราไม่เอานะ เพราะอัมพรบอกกูน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่คนที่อยู่ข้างหลังอัมพรเขาบอกว่าแน่กว่าอัมพรเยอะ นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ สำหรับคนที่ คิดว่า ทุกอย่างมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน เก่งมันต้องเก่งเรื่องกฎหมาย พวกผมป สี่ กันอย่างนี้แหละครับลุกขึ้นมาสู้แทนพี่น้องประชาชน ก็ ให้พี่น้องเรากดติดตามในช่อง Facebook นะครับช่อง YouTube บ้างใส่ชื่อธนพัฒน์เข้าไป เป็นแรง ใจแรงกำลังใจให้กันและกัน ถ้ามียอดคนติดตามในช่อง YouTube มากพอ ผมอาจจะมีอีกสักช่องหนึ่ง เพื่อให้พี่น้องเราได้ติดตามได้มีข่าวใหม่ๆนะครับ คือทันทีทันใดไม่ต้องผ่านบก.ของเราอะนะครับช่องอื่นเขาอาจจะผ่านบก.แต่ของเราผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวโดยตรง บก.บอกทำอะไรทำได้ตามสบาย ไม่มีข้อห้ามใดๆทั้งสิ้นถ้าเราไม่ละเมิดคนอื่นคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ละเมิดเรา ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับสภ.ปากเกร็ด ส่วนผู้กำกับบอกติดประชุมยังสั่งลูกน้องไม่ได้อันนั้นเรื่องของท่านนะ เออเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้เข้าไปคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วเขายืนยันว่า ผู้กำกับเป็นคนสั่ง นะครับ ถ้าผู้กำกับเป็นคนสั่งทีนี้ขั้นตอนมันจะไปถึงใครอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้กำกับ เรา ผมไม่มีอำนาจที่จะไปท้าทายพวกท่านหรอก แต่สิ่งที่ประชาชนมาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว ท่านมีหน้าที่คือต้องตัดเข้าสู่ระบบทันที เลขคดีต้องออกให้เขา เพื่อให้กระบวนการสอบสวนมันเดินไปตาม ตามช่องของมัน สามสิบวันต้องแจ้งความคืบหน้าให้กับประชาชนเขาทราบ ถ้าไม่แจ้งถือว่าเป็นความผิดใช่ไหม เราก็จะตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด เพราะว่าการล็อกล้อเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่ทรมานคนขับรถแท็กซี่มาก เช้ามายังไม่ได้งานนักเที่ยว ไม่เคยได้ไม่ คือไม่มีผู้โดยสารพอจอดรอนิดรอหน่อยท่านล็อกล้อ เขียนใบสั่งให้มันก็ได้ เจ็ดวันให้มันไปหาเงินก่อนเจ็ดวันให้มันมาเสียก็ได้ ระเบียบหรือกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้น ไอ้นี่คนขับมันนั่งนั่งอยู่ในรถแล้วท่านไปโยนเหล็กล็อกไอ้นี่ก็ล็อกอย่างเดียวล็อกจริงจับจริงล็อกจริงจับจริง คนขับแท็กซี่มันจะตายอยู่แล้วหาคนขึ้นรถก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ขยันล็อก
มีบางรายนะเขาร้องเรียนมาว่าเขาต้องไปกู้เงินรายวันเพื่อมาจ่ายค่าปลดล็อกไม่งั้นเขาไม่ได้รถคืน
เออ อืม อ่าอันนี้ก็ อันนี้แหละคือ
เนี่ย
หลักความจริง
คือ ของประชาชน
เมื่อ เมื่อตำรวจไม่เห็นใจประชาชน
อืม
ถามว่าประชาชนเมื่อเขาลุกขึ้นสู้คนขับรถแท็กซี่ทั่วประเทศไทยเขาลุกขึ้นสู้มา ใครจะกล่าวหาใครได้มากกว่าใครนะครับ ฝากไว้รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีเอาว่า
อีกนิดนึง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 ครับ เอ่อตอนนี้ครับเอ่อผู้บริจาคเนี่ยครับก็ก็มีมาประเดิมแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่นี่นะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ
อ่า
เอ่อผมเองครับเจ้าธนรักษ์ก็เอาลงกับเขาด้วยห้าร้อยบาท พี่สมุทรให้มาสี่ร้อยบาทนะครับ
อ่า
เอ่อพี่ธีระให้มาหนึ่งร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ
ตังน้อยตังน้อย
เอ่อเงินเงินนี้จะเก็บไว้กับกับผมนะครับผมผมจะเป็นผู้ดูแลนะครับถ้าได้ครบแล้วเราก็จะไปเอ่อไปไปจัดซื้อกันนะครับ เอ่อ รับรองว่าที่ท่านบริจาคมาจะโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับจะทำงานให้โปร่งใสจะไม่มีหมกเม็ดนะครับ
อืม
เอ่อใครส่งเข้ามาแล้วให้ส่งสลิปมาด้วยนะครับ เอ่อ แล้วเราจะเขียนรายชื่อทุกคนนะครับแจ้งให้ท่านทราบต่อไปนะครับ เอ่อส่วน หมายเลขบัญชีขอสงวนนะครับเราจะไม่บอกออกไลฟ์นะครับให้ติดต่อมาตามที่เราพูดไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้าใครรู้จักสุเทพถาวิชัยนะครับผมก็ก็ก็ประสานงานไว้แล้วเหมือนกันหรือจะเป็นป้อมประนอมพี่ธีระหรือเป็นน้องเอหรือเป็นพี่สมุทรหรือพี่ พี่ธนพัฒน์ก็ได้นะครับถ้าใครสะดวกทางปราจีนบุรีก็ให้ติดต่อทาง
ธนพล
ธนพลคอนโก้หรือว่าชลบุรียองก็ให้ติดต่อป๋าเป็นทองได้นะครับ
อืม
แล้วให้ให้ติดต่อมาก่อนเราถึงจะบอกกับหมายเลขบัญชีนะครับ นะครับแล้วขอแค่นี้ครับ
ส่วนส่วน เอฟ ซี หรือสมาชิกท่านใดที่ จำหน่ายอุปกรณ์ที่เราต้องการ
ครับ
จะจำหน่ายให้เราในราคาพิเศษได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเอเอมีอะไรจะพูดไหม
ก็
นี่น้องเอนะครับ
ครับ
จริงๆเอเองเนี่ยก็อันนี้เราพูด ป๋าพยายามฝึกทุกอย่างให้
ครับป๋าครับ
นะเอ่อบางทีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนี่เอก็ยังพลาดอยู่หลายเรื่อง
ยังพลาดอยู่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้จำไว้ขึ้นใจว่าบางทีเราเป็นโจทย์ไม่ใช่เราไม่ไม่ใช่ผู้จำไม่ไม่ใช่เป็นจำเลย
ครับผม
ตำรวจจะถ่ายรูปอะไรให้ไปชี้อะไรไม่ใช่เราไปชี้มั่ว
ครับก็เป็นถือว่าเป็นบทเรียนครับผมป๋าครับต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วครับก็ด้วยความที่ว่าออกสนามครั้งแรก
อ่า อ่า อ่า
ที่ที่เรามาเป็นการเดินลุกเขา
อ่า
ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ต่อไปก็จะ เอ่อก็เอามา
ระวังให้มากกว่านี้
อ่าใช่จะจะจะให้มันดีกว่านี้ครับผมป๋าครับ
เมื่อเช้านี้เขาให้ถ่ายรูปอะไรนะให้ชี้รถให้ยืน
ให้ ให้ถ่ายรูปชี้คู่กับรถ
เออแล้วก็ชี้สมุดเล่มเหลือง
แล้วก็จะให้จะให้จะให้ถ่ายคู่กับสมุดเล่มเหลือง
อ่า
อ่ะฮะแต่อ่าแล้วก็แล้วสุดท้ายก็เอารูปที่ผมถ่ายคู่กับคู่กับรถมาให้ผมเซ็นด้วย
อ่า
ไอ้ผมก็ด้วยความที่ว่า คนซื่อครับป๋า
ไม่เข้าใจ
อ่า
ไม่เข้าใจด้วยไม่เข้าใจด้วยขั้นตอนก็เลยเซ็นให้เขาไป
เออ
อ่าฮะ
อ่านอ่านรายรายอ่านก็ไม่ได้อ่านละเอียด
อ่านก็อ่านไม่ละเอียดเท่าไหร่ต่างหากครับป๋าครับยอมรับเลยครับป๋าครับด้วยเนี่ยครับก็ก็ก็ฝากไว้นะครับว่าต่อไปนี้จะ
อ่า นี่ไง
จะจะเซ็นอะไรต้องอ่านให้ดีๆครับผม
อืม
ครับผม
จะยอมรับข้อผิดพลาดตรงนี้
ครับผม
เมื่อเช้าใครมาด้วยด้วยใครมาด้วยบ้าง
มีพี่สมุทรครับแล้วก็มีพี่ธีระครับผม
อ่า
สามรวมกับผมด้วยก็สามคน
สองคนนี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องตีก้น
เข้ารวมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องตีก้นทั้งสองคน
ครับ ครับผม
น้องเซ็นอะไรไม่รู้เลย
ครับผม
<laughs> อันนี้อันนี้บอกเตือนเนี่ยที่ที่ที่ว่านี้ไม่ได้ตำหนิอะไรนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
อย่างนี้นะครับการเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยถ้าสมมติว่าตำรวจเองเนี่ยเขาพยายามบางทีเซ็นเซ็นไปฮะไม่มีอะไร
ครับ อ่า อ่าฮะ
ใช่
เออไอ้คำพูดอย่างนี้แหละเซ็นเซ็นไปเหอะเนี่ยมันทำให้ประชาชนติดคุกมาเยอะแล้ว
ครับ
เยอะแล้ว
ครับผม
เออเพราะว่าเวลาเขาไปทำสำนวนส่งให้อัยการหรือส่งให้ศาลนี่ ลายเซ็นของใครล่ะไม่ใช่ของอื่นคนอื่นของมึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นจำไว้เป็นบทเรียน
ครับผมครับผมครับ จำครับจะเป็นบทเรียนผมไปจนวันตายเลยครับผม
<laughs> เออเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือว่าทำไมบางที
จะ
ทุกคนต้องไปอย่าง พิสมุทรเองก็เหมือนกับยังฝึกงานอยู่ยังยังยังไม่คล่องแคล่ว
ครับ ครับ
หรือยังไม่เคยเจอปัญหาเหล่านี้
ครับ
เออทีนี้มันก็เป็นบทเรียนว่าต่อไปเราเซ็นอะไรบางทีเนี่ยเราเซ็นแค่ว่า เขาเขียนเอาว่า ไม่ติดใจเอาความ
อืม
แต่ลายเซ็นนั้นเป็นของเรา
ครับ
ไอ้ที่แจ้งมาทั้งหมดนี่โละหมดเลย
โละหมดเลยอืม
เห็นไหม
ครับผม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเขียนว่าเอคือเขาไม่ได้ใส่ชื่อว่าเอไม่ได้ติดใจเอาความ
อืม
เห็นไหม
ครับครับ
นี่ขนาดจับไม้มันยังเอาหัวทิ่มลงเลย
เดี๋ยวจับมือ
ป้อมบอกว่าได้ยินไปจับไม้มันก็เอาหัวทิ่มดินแล้วงั้นเนี่ย
จับอย่างเดียวป่ะ
โอ้ตายแล้วกู
เอาส่งมาให้ผมจับผมจับหมดเลย
ต้องบอก ไม่บอก โอเคนะครับพี่น้องเราเราสรุปสั้นๆเดี๋ยวเอ่อป๋าเกียงเผื่อจะหยิบเอาไปใช้ก็
ครับ ครับ
คือมันจะยาวไปไม่ดี
อืม
นะครับเราเอาแต่สาระ
ครับ
ก็ก็ที่พูด อันนี้ไม่ใช่ว่าขายหน้าน้องนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเตือน
เตือนเป็นอ่าครับ
ให้ทุกคนที่ดูไลฟ์สดเราอยู่ก่อนที่จะเซ็นเอกสารอะไร
ครับ
จากมือเจ้าหน้าที่เนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับผม
นะครับเพราะว่าหลายครั้งที่พอเราไปตามเรื่องคดีต่างๆนี้กลายเป็นว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิด
ครับ
แต่ลายเซ็นนั้นมันเป็นลายเซ็นของผู้ร้องมาหาเรา
ครับ
นะครับแต่วันนี้เอเองก็ ไม่ได้อ่านละเอียดแต่เซ็นไปแล้ว
แต่เซ็นไปแล้วครับ
อ่าแต่กรณีนี้ ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเราก็มาแก้เราก็มาแก้กันอีกทีนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ ก็เพื่อประหยัดเวลาไม่อยากให้มันเยินเยอะ ก็ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
ฝากถึงอนุชานะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมนะครับ พี่อนุชานะครับ เดี๋ยวผมจะชวนพี่ตีเนี่ยแหละครับลุงธรัตน์จะไปเยี่ยมนะครับ
อ้าว เหรอ
ครับ
แล้วไม่บอกล่วงหน้าครับ
<laughs> ชวนออกกล้องนี่แหละครับ
อ๋อเหรอชวนออกกล้องคิดว่าถ้าผมไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะอายคนไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะ อนุชาทำงานด้วยล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไม่รู้แล้วเชิญ